ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องเหมือนคำสาปจากสวรรค์ เธอยืนเปียกปอนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังนั้นคือความทรงจำที่เธอไม่อยากกลับไปสัมผัสอีก เลือดไหลซึมจากฝ่ามือแต่เธอกำแน่นในมือคือจดหมายฉบับสุดท้ายของแม่ ถ้าลูกได้อ่านสิ่งนี้แม่คงไม่อยู่แล้ว น้ำตาไหลผสมกับหยดฝนความเย็นเฉียบของลมพัดผ่านหลังคารั่ว เงาดำเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่างบานแตก แม่ตายไปแล้วแต่ใครอยู่ในบ้าน แม่ เสียงเธอเบาราวกระซิบแต่ดังก้องในใจเหมือนระฆังวัดในคืนสงบ ขวัญตายกมือสั่นเทาเคาะประตูไม้ที่บิดเบี้ยวเพราะฝนสาดมานานปีเสียงเอียดอาร์ตของบานพับเก่าแก่ทำให้หัวใจเธอสั่นระรัว ประตูเปิดออกช้าๆด้วยแรงลมหรือใคร กลิ่นธูปเก่ากับน้ำมันตะเกียงโชยแต่จมูกกลิ่นที่เธอจำได้แม่นยำมันคือกลิ่นในคืนสุดท้ายก่อนแม่จากไป ภายในบ้านยังเหมือนเดิมเสื่อผืนเก่าขาดเป็นรูบนผนังยังแขวนพระเครื่องของหลวงพ่อเดิมที่แม่ศรัทธา คุณแม่ครับเสียงชายหนุ่มดังแผ่วจากด้านใน ขวัญตาชะงักหัวใจเต้นถี่ เสียงนั้นไม่ใช่ใครในครอบครัวไม่ใช่เสียงพ่อไม่ใช่ญาติ เธอก้าวเข้าไปช้าๆแต่ละก้าวเหมือนแบกน้ำหนักทั้งชีวิต ภายในห้องกลางมีชายคนหนึ่งนั่งพับเพียบอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชาแสงเทียนส่องใบหน้าเขาสลัวสลัวผมสั้นเกรียนผิวคล้ำตาแดงเรื่อ คุณเป็นใครขวัญตาถามเสียงเธอแข็งแต่สั่นไหว ชายหนุ่มไม่ตอบเขาหันมามองดวงตาเต็มไปด้วยเศร้าโศกปนแปลกใจ ผมชื่อเตชินลูกศิษย์ของแม่คุณ ขวัญตาเม้มปากแน่นแม่ไม่เคยมีลูกศิษย์แม่ไม่เคยพูดถึงคุณเลย เตชินยิ้มจางๆแววตาเขายังไม่ละจากพระเครื่องบนโต๊ะ เพราะผมไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ธรรมดาผมเป็นคนที่แม่ไว้ใจที่สุดในวาระสุดท้าย ลมแรงพัดหน้าต่างเปิดปึงเสียงกระดิ่งลมแขวนหน้าบ้านสั่นกระทบกันเหมือนบทสวด แม่ท่านฝากบางอย่างไว้กับผมแต่คุณต้องพร้อมฟังความจริงก่อน ขวัญตายืนนิ่งน้ำตาคลอมือยังกำจดหมายนั้นแน่น เสียงนาฬิกาแขวนเดินช้าๆก้องในความเงียบ ความจริงอะไรเธอถามเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เตชินลุกขึ้นเดินไปหยิบกล่องไม้จากใต้ฐานพระเครื่องรางผูกด้วยแดงวางอยู่บนนั้นพร้อมรูปถ่ายขาวดำของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดไทยจิตรลดา นี่ไม่ใช่แค่ของที่แม่คุณทิ้งไว้มันคือกุญแจของคำสาปที่ตระกูลนี้เก็บงำมานาน7 ชั่วคน ขวัญตาหลับตาแน่นใจเธอรู้ดีเธอไม่ควรกลับมาที่นี่ แต่เธอกลับมาแล้ว และตอนนี้เธอไม่มีทางถอยอีกต่อไป เสียงเทียนลั่นเปรี้ยเบาแต่น่าขนลุก ขวัญตาจ้องกล่องไม้ในมือชายแปลกหน้าหัวใจเธอกระหน่ำเหมือนกลองยาวในงานบวชแต่ไม่ใช่ด้วยความยินดีเป็นความกลัวที่ก่อตัวจากบางอย่างลึกในสายเลือด คำสาปอะไร เธอเอ่ยถามน้ำเสียงสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เตชินวางกล่องลงบนเสื่อเก่าๆแล้วนั่งลงช้าๆเหมือนกำลังรำลึกสิ่งที่ไม่ควรถูกพูด รุ่นทวดของคุณเคยทำผิดไว้กับคนในหมู่บ้านด้านเหนือ เขาชี้นิ้วขึ้นราวกับความผิดนั้นยังคงลอยอยู่บนฟ้า แม่คุณบอกผมว่าตระกูลนี้กักวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิดเพื่อปิดความผิด ขวัญตานิ่งงันมือเธอกำจดหมายจนขอบกระดาษยับย่น เรื่องแบบนั้นมัน ไม่ใช่แค่นิทานเตชินพูดสวนทันทีเสียงของเขาแน่น จริงจัง ผมเคยเห็นกับตาในคืนที่แม่คุณหมดลมหายใจร่างนั้นยืนอยู่ข้างเตียงตาแดงเป็นเลือดผมยาวลากพื้นมันไม่ได้พูดแต่มองผมเหมือนจะบอกว่าเวลาของคำสาปใกล้หมดแล้ว เสียงลมหยุดกระทันหันราวกับทั้งโลกกลั้นหายใจ ขวัญตารู้สึกหนาวแม้อากาศในบ้านจะอึดอัด เธอหยิบจดหมายขึ้นมาคลี่มันออกช้าๆตัวอักษรเขียนด้วยลายมือแม่ตัวบรรจงหนักแน่นแต่มีคราบน้ำตาซึมจนหมึกบางจุดเบลอ ลูกขวัญ ถ้าลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้แม่คงไม่ได้อยู่ตอบคำถามใดๆแล้ว อย่าไว้ใจใครที่บอกว่ารู้ความลับของบ้านหลังนี้แม้แต่ตัวแม่เอง ทุกคำโกหกมีรากลึกกว่าที่ลูกคิด ถ้าเสียงนั้นเรียกลูกในยามค่ำอย่าขานรับ และอย่าเปิดกล่องไม้จนกว่าดอกบัวในอ่างน้ำหลังบ้านจะบานพร้อมกัน3 ดอก ขวัญตาเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม กล่องนี้เปิดไม่ได้ตอนนี้ เตชินถอนหายใจยาวเหมือนรอคำนั้น ผมรู้แต่คนอื่นอาจไม่รอ เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังบ้านช้าหนักเหมือนลากเท้า ขวัญตาเบิกตากว้างหันไปมองหน้าต่างหลังบ้านผ้าม่านเก่าเปื้อนฝุ่นพลิ้วขึ้นเล็กน้อย เสียงนั้นไม่ได้มาคนเดียว เสียงฝีเท้าดังชัดขึ้นกรอบแกรบกรอบแกรบ เตชินลุกพรวดสายตามองขวัญตาอย่างเตือนภัย อย่าพูดอย่าขยับ ขวัญตาเม้มปากแน่นดวงตาเธอสั่นระริกลมหายใจขาดเป็นช่วงๆเหมือนกลั้นกลัวลมหายใจตัวเองจะทำให้บางสิ่งรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ หน้าต่างด้านหลังผ้าม่านเคลื่อนไหวเหมือนมีมือใครสอดมาแตะเบาๆเสียงลมไม่มีแต่ม่านขยับ มันรู้แล้วเตชินกระซิบเสียงเขาแผ่วเหมือนแสงเทียนที่เริ่มไหววูบ ประตูหลังบ้านแอดดเปิดออกเองอย่างช้าๆกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นกำยานเก่าลอยมาปะทะจมูกรุนแรงจนขวัญตาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ภาพสะท้อนในกระจกเก่าเหนือหิ้งพระเป็นร่างหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวมิดเอวยืนก้มหน้าชุดผ้าสิ้นลายโบราณชุ่มน้ำ เธอไม่ได้อยู่ในห้องนั้นจริงแต่เงาของเธออยู่ตรงนั้น ขวัญตากลืนน้ำลายฝ่าเท้าเย็นเฉียบเหมือนเหยียบแผ่นน้ำแข็ง นั่นเธอใช่ไหมเสียงขวัญตาเบาเหมือนพึมพำกับตัวเอง เตชินหันไปมองกระจกใบหน้าเขาซีดลงทันที ยายจันเข้ามาก่อนเวลาที่แม่คุณคำนวณไว้ ชื่อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่พอเอ่ยออกมาเหมือนอากาศทั้งบ้านเย็นลง ใครคือยายจันขวัญตาถาม เตชินเดินไปหยิบกล่องไม้อีกครั้งเขาวางมือลงบนฝาเบาๆดวงตาเขานิ่งเหมือนกำลังต่อรองกับอะไรบางอย่าง เธอเคยเป็นคนใช้ในบ้านนี้เมื่อ70 ปีก่อน ขวัญตาขมวดคิ้วคนใช้แล้วทำไมต้องกักวิญญาณเธอไว้ เตชินเงียบไปอึดใจก่อนตอบ เพราะเธอรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับการตายของทวดคุณเธอรู้ว่าเขาไม่ได้ตายเพราะโรคหัวใจแต่เพราะ เสียงกุกกักจากห้องครัวทำให้ทั้งสองหันขวับเทียนเล่มหนึ่งดับไปเอง ปังประตูหน้าบ้านปิดสนิท ขวัญตาหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง เงาหญิงสาวหายไปแล้ว แต่เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู คืนนี้บัวจะบานดอกที่สาม ขวัญตาหันไปทางเสียงอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอเริ่มตัวสั่น เตชินขยับเข้ามาใกล้น้ำเสียงจริงจัง เราต้องไปที่อ่างน้ำก่อนเที่ยงคืน ทำไม เพราะถ้าบัวบานครบ3 ดอกก่อนเราถึงกล่องนี้จะเปิดเอง และถ้ามันเปิดเองของข้างในนั้น จะเลือกเจ้าของคนใหม่ ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องเหมือนคำสาปจากสวรรค์ เธอยืนเปียกปอนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าหลังนั้นคือความทรงจำที่เธอไม่อยากกลับไปสัมผัสอีก เลือดไหลซึมจากฝ่ามือแต่เธอกำแน่นในมือคือจดหมายฉบับสุดท้ายของแม่ ถ้าลูกได้อ่านสิ่งนี้แม่คงไม่อยู่แล้ว น้ำตาไหลผสมกับหยดฝนความเย็นเฉียบของลมพัดผ่านหลังคารั่ว เงาดำเคลื่อนไหวอยู่หลังหน้าต่างบานแตก แม่ตายไปแล้วแต่ใครอยู่ในบ้าน แม่ เสียงเธอเบาราวกระซิบแต่ดังก้องในใจเหมือนระฆังวัดในคืนสงบ ขวัญตายกมือสั่นเทาเคาะประตูไม้ที่บิดเบี้ยวเพราะฝนสาดมานานปีเสียงเอียดอาร์ตของบาน แต่น่าขนลุก ขวัญตาจ้องกล่องไม้ในมือชายแปลกหน้าหัวใจเธอกระหน่ำเหมือนกลองยาวในงานบวชแต่ไม่ใช่ด้วยความยินดีเป็นความกลัวที่ก่อตัวจากบางอย่างลึกในสายเลือด คำสาปอะไร เธอเอ่ยถามน้ำเสียงสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เตชินวางกล่องลงบนเสื่อเก่าๆแล้วนั่งลงช้าๆเหมือนกำลังรำลึกสิ่งที่ไม่ควรถูกพูด รุ่นทวดของคุณเคยทำผิดไว้กับคนในหมู่บ้านด้านเหนือ เขาชี้นิ้วขึ้นราวกับความผิดนั้นยังคงลอยอยู่บนฟ้า แม่คุณบอกผมว่าตระกูลนี้กักวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งไว้ไม่ให้ไปผุดไปเกิดเพื่อปิดความผิด ขวัญตานิ่งงันมือเธอกำจดหมายจนขอบกระดาษยับย่น เรื่องแบบนั้นมัน ไม่ใช่แค่นิทานเตชินพูดสวนทันทีเสียงของเขาแน่น จริงจัง ผมเคยเห็นกับตาในคืนที่แม่คุณหมดลมหายใจร่างนั้นยืนอยู่ข้างเตียงตาแดงเป็นเลือดผมยาวลากพื้นมันไม่ได้พูดแต่มองผมเหมือนจะบอกว่าเวลาของคำสาปใกล้หมดแล้ว เสียงลมหยุดกระทันหันราวกับทั้งโลกกลั้นหายใจ ขวัญตารู้สึกหนาวแม้อากาศในบ้านจะอึดอัด เธอหยิบจดหมายขึ้นมาคลี่มันออกช้าๆตัวอักษรเขียนด้วยลายมือแม่ตัวบรรจงหนักแน่นแต่มีคราบน้ำตาซึมจนหมึกบางจุดเบลอ ลูกขวัญ ถ้าลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้แม่คงไม่ได้อยู่ตอบคำถามใดๆแล้ว อย่าไว้ใจใครที่บอกว่ารู้ความลับของบ้านหลังนี้แม้แต่ตัวแม่เอง ทุกคำโกหกมีรากลึกกว่าที่ลูกคิด ถ้าเสียงนั้นเรียกลูกในยามค่ำอย่าขานรับ และอย่าเปิดกล่องไม้จนกว่าดอกบัวในอ่างน้ำหลังบ้านจะบานพร้อมกัน3 ดอก ขวัญตาเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม กล่องนี้เปิดไม่ได้ตอนนี้ เตชินถอนหายใจยาวเหมือนรอคำนั้น ผมรู้แต่คนอื่นอาจไม่รอ เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังบ้านช้าหนักเหมือนลากเท้า ขวัญตาเบิกตากว้างหันไปมองหน้าต่างหลังบ้านผ้าม่านเก่าเปื้อนฝุ่นพลิ้วขึ้นเล็กน้อย เสียงนั้นไม่ได้มาคนเดียว เสียงฝีเท้าดังชัดขึ้นกรอบแกรบกรอบแกรบ เตชินลุกพรวดสายตามองขวัญตาอย่างเตือนภัย อย่าพูดอย่าขยับ ขวัญตาเม้มปากแน่นดวงตาเธอสั่นระริกลมหายใจขาดเป็นช่วงๆเหมือนกลั้นกลัวลมหายใจตัวเองจะทำให้บางสิ่งรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ หน้าต่างด้านหลังผ้าม่านเคลื่อนไหวเหมือนมีมือใครสอดมาแตะเบาๆเสียงลมไม่มีแต่ม่านขยับ มันรู้แล้วเตชินกระซิบเสียงเขาแผ่วเหมือนแสงเทียนที่เริ่มไหววูบ ประตูหลังบ้านแอดดเปิดออกเองอย่างช้าๆกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นกำยานเก่าลอยมาปะทะจมูกรุนแรงจนขวัญตาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ภาพสะท้อนในกระจกเก่าเหนือหิ้งพระเป็นร่างหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวมิดเอวยืนก้มหน้าชุดผ้าสิ้นลายโบราณชุ่มน้ำ เธอไม่ได้อยู่ในห้องนั้นจริงแต่เงาของเธออยู่ตรงนั้น ขวัญตากลืนน้ำลายฝ่าเท้าเย็นเฉียบเหมือนเหยียบแผ่นน้ำแข็ง นั่นเธอใช่ไหมเสียงขวัญตาเบาเหมือนพึมพำกับตัวเอง เตชินหันไปมองกระจกใบหน้าเขาซีดลงทันที ยายจันเข้ามาก่อนเวลาที่แม่คุณคำนวณไว้ ชื่อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่พอเอ่ยออกมาเหมือนอากาศทั้งบ้านเย็นลง ใครคือยายจันขวัญตาถาม เตชินเดินไปหยิบกล่องไม้อีกครั้งเขาวางมือลงบนฝาเบาๆดวงตาเขานิ่งเหมือนกำลังต่อรองกับอะไรบางอย่าง เธอเคยเป็นคนใช้ในบ้านนี้เมื่อ70 ปีก่อน ขวัญตาขมวดคิ้วคนใช้แล้วทำไมต้องกักวิญญาณเธอไว้ เตชินเงียบไปอึดใจก่อนตอบ เพราะเธอรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับการตายของทวดคุณเธอรู้ว่าเขาไม่ได้ตายเพราะโรคหัวใจแต่เพราะ เสียงกุกกักจากห้องครัวทำให้ทั้งสองหันขวับเทียนเล่มหนึ่งดับไปเอง ปังประตูหน้าบ้านปิดสนิท ขวัญตาหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง เงาหญิงสาวหายไปแล้ว แต่เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู คืนนี้บัวจะบานดอกที่สาม ขวัญตาหันไปทางเสียงอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอเริ่มตัวสั่น เตชินขยับเข้ามาใกล้น้ำเสียงจริงจัง เราต้องไปที่อ่างน้ำก่อนเที่ยงคืน ทำไม เพราะถ้าบัวบานครบ3 ดอกก่อนเราถึงกล่องนี้จะเปิดเอง และถ้ามันเปิดเองของข้างในนั้น จะเลือกเจ้าของคนใหม่ ChatGPT เซขวัญตาเดินนำหน้าไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องทางเลียบแนวรั้วไม้ไผ่ที่ผุพังเสียงรองเท้าบดกรวดแผ่วเบาดังพอให้รู้ว่าพวกเขายังอยู่ในโลกของคนเป็น ในมือของเธอเข็มกลัดดอกจำปีเย็นเฉียบเหมือนดูดเอาความร้อนจากร่างเธอไปทั้งคืน ต้นจำปีอยู่หลังวัดเก่าไม่ไกลจากบ้านมากนัก แต่ทางเดินผ่านป่าชายเลนที่เคยแห้งกลับเฉอะแฉะเพราะฝนที่ตกมาทั้งบ่าย แม่เคยเล่าไหมว่าเข็มกลัดนี้สำคัญยังไง เตชินถามเสียงเบาไม่ใช่เพราะกลัวคนได้ยินแต่เหมือนกลัวบางสิ่งในความมืดจะตื่น ขวัญตาส่ายหน้าแม่แค่บอกว่ามันคือของตกทอดของที่ห้ามใครเอาไปใช้ห้ามแม้แต่จะสวมใส่ นั่นแหละเตชินถอนหายใจมันคือของบังตาของที่เอาไว้ปิดความจริงบางอย่างไม่ให้ใครเห็นชัด เสียงกบร้องขาดห้วงเหมือนอะไรบางอย่างขัดจังหวะธรรมชาติ ขวัญตาชะงักเท้าเธอรู้สึกว่าผืนดินตรงหน้านิ่มผิดปกติมือเตชินคว้าข้อมือเธอไว้ทันก่อนที่เธอจะก้าวต่อ อย่าเหยียบ เขาก้มลงค่อยๆใช้ปลายไม้เขี่ยหญ้าออก ใต้พงหญ้านั้นคือรูปยันโบราณเขียนด้วยน้ำหมักแห้งซีดวาดบนพื้นดินเป็นรูปดอกจำปีล้อมด้วยอักษรขอม มีคนลงยันกันที่นี่ ขวัญตาขมวดคิ้วกันอะไร เตชินมองเธอนิ่งกันไม่ให้ใครฝังเข็มกลัดนี้กลับไปยังที่มันเคยอยู่ แสงไฟฉายสั่นเล็กน้อยลมวูบหนึ่งพัดผ่านทำให้เสียงใบไม้เหมือนเสียงกระซิบจากทุกทิศ พวกเขาไม่อยากให้ความจริงถูกรื้อฟื้น ใครคือพวกเขา เตชินไม่ตอบทันทีเขาเดินอ้อมยันอย่างระวังแล้วไปหยุดตรงต้นจำปีที่สูงตระหง่านกลางลาน ต้นไม้นั้นสูงเกือบ10 เมตรแผ่รากเหนือดินราวกับมือที่กำลังยึดบางสิ่งไว้ ขวัญตาเดินตามมาช้าๆเธอก็มองพื้นใต้ต้นจำปีพื้นดินตรงนั้นแห้งผิดปกติไม่มีน้ำไม่มีหญ้า เหมือนถูกอะไรบางอย่างดูดซับไว้หมดแล้ว ตรงนี้แหละเตชินพูดเสียงต่ำเขาคุกเข่าลงหยิบพลั่วเล็กๆออกจากกระเป๋าเป้แล้วเริ่มขุดเงาไม้ไหวโยกตามแสงจันทร์สาดลวดลายลงบนหน้าขวัญตาราวกับลายสักโบราณ เสียงพลั่วกระทบดินดังกรึกกรึก ขวัญตาหายใจลึกมือเธอสั่นเล็กน้อยขณะเปิดผ้ากำมะหยี่ห่อเข็มกลัด แม่ถ้าแม่ดูอยู่ขวัญไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร แต่ถ้านี่คือสิ่งที่แม่ควรทำแต่ไม่ได้ทำ เธอวางเข็มกลัดลงในหลุมช้าๆทันทีที่เข็มกลัดแตะพื้นดินเสียงหวีดแหลมดังลั่นราวกับมาจากใต้รากไม้ วี ขวัญตาร้องด้วยความตกใจทรุดลงกับพื้นมือเธอเย็นชืด ต้นจำปีเริ่มสั่นใบดอกหล่นพรึบเต็มพื้นกลิ่นหอมแรงจนหน้าปวดหัว เตชินคว้าแขนเธอไว้แน่น อย่าหนีถอยไม่ได้แล้ว ดินรอบหลุมเริ่มยุบลงเองช้าๆกลืนเข็มกลัดดอกจำปีหายเข้าไปใต้ราก เงาร่างของหญิงในผ้าซิ่นปรากฏขึ้นชัดเจนด้านหลังต้นไม้ คราวนี้ใบหน้าเธอยิ้มบางๆดวงตานั้นสงบเหมือนสายน้ำยายจันขวัญตาพึมพำดวงตาเธอคลอไปด้วยน้ำตา ร่างวิญญาณค่อยๆก้มลงวางมือลงบนรากไม้ และแล้วเธอก็จางหายไปในแสงจำปีที่ร่วงหล่นราวกับละลายกลับคืนสู่ดิน ไม่มีเสียงหวีดไม่มีความกลัว มีเพียงความเงียบสงบที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่นี่มานานนัก เตชินยังยืนมองที่หลุมราวกับรอฟังคำตอบสุดท้ายจากแผ่นดิน ขวัญตาหลับตาแน่นสูดกลิ่นหอมครั้งสุดท้ายก่อนลมวูบหนึ่งพัดผ่านเบาเหมือนเสียงแม่กระซิบกลางความฝัน และคืนนี้บัวทั้งสามดอกก็หลับไปพร้อมเธอ แต่เรื่องราวของตระกูลนี้เพิ่งเริ่มถูกเปิด ราวกับทุกอย่างสงบลงภายใต้เงาจันทร์ต้นจำปีหยุดสั่นดอกที่หล่นเต็มพื้นหยุดนิ่งราวกับภาพถ่ายไม่มีลมไม่มีเสียงมีเพียงหัวใจของขวัญตาที่ยังเต้นถี่รัว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหลุมเล็กๆปิดลงเองช้าๆดินแน่นราวกับไม่เคยมีใครแตะต้อง เตชินนั่งลงข้างเธอเงียบงันไม่มีคำพูดใดเกิดขึ้นสักพัก จบแล้วใช่ไหมขวัญตาถามเบาๆเตชินเงยหน้ามองท้องฟ้าดวงจันทร์ยังลอยนิ่งเหนือยอดไม้ ไม่ใช่ทุกอย่างเขาตอบเสียงเรียบแต่สำหรับเธอคงจบแค่ส่วนที่ควรจะจบ ขวัญตาไม่ถามต่อเธอเดินออกจากลานต้นจำปีด้วยฝีเท้าช้าๆมือยังคงจับผ้าไหมที่เคยห่อเข็มกลัดไว้แน่น ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามแม่ของเธอเป็นใครกันแน่ทำไมถึงเกี่ยวข้องกับความตายของทวด แล้วผู้หญิงที่ชื่อจันในความทรงจำของครอบครัวคือคนรับใช้ผู้ทรยศหรือเป็นเพียงผู้หญิงที่รู้มากเกินไป เธอกลับถึงบ้านในเช้าเมื่อแสงแดดแรกสาดกระทบฝาผนังไม้เสียงไก่ขันจากวัดใกล้ๆดังขึ้นราวกับไม่เคยมีคืนใดแปลกประหลาดมาก่อน ขวัญตาเดินเข้าไปในห้องแม่หยิบกล่องเก็บของใบเก่าที่เธอไม่เคยเปิด เธอเจอหนังสือบันทึกปกหนังจางสี หน้าแรกเขียนว่า ลูกจาน เธอเปิดอ่านช้าๆข้างในนั้นคือเรื่องราวที่ไม่มีใครในตระกูลกล้าเล่า ทวดเป็นเจ้าของที่ดินและพ่อค้าข้าวผู้ทรงอิทธิพลในสมัยนั้นแต่มีพฤติกรรมโหดร้ายกับคนใช้จันคือหญิงสาวที่ถูกบังคับให้อยู่ที่นี่ตั้งแต่วัย15และตกเป็นเหยื่อของอำนาจที่ไม่มีใครปกป้อง แม่ของขวัญตาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อทำร้ายแต่เพื่อพยายามหยุด แต่เธอสายไป เธอเลือกปิดเรื่องไว้ไม่ใช่เพราะต้องการปกป้องทวดแต่เพื่อปกป้องจันเพราะในคืนสุดท้ายที่ทวดสิ้นใจจันเองก็กำลังจะจากไปแต่ถูกคนในบ้านจับไว้และเงียบหายจากทุกบันทึก แม่ของขวัญตาไม่สามารถช่วยอะไรได้ในวันนั้น แต่เธอพยายามทั้งชีวิตเพื่อชดใช้ เธอฝังเข็มกลัดไว้ใต้ต้นจำปีในวัดที่จันเคยนั่งสวดมนต์ทุกวันเธอหวังว่าวันหนึ่งจะมีใครพอเข้าใจและพาวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลุดพ้น ขวัญตาหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะความกลัวไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่มันคือความรู้สึกของการรู้ความจริงทั้งหมด เรื่องราวในตระกูลที่ถูกเล่าผิดมาเกือบ100 ปีตอนนี้ถูกคืนให้คนที่ควรได้มันไป วันนั้นเองขวัญตาเดินไปยังวัดนั่งลงใต้ต้นจำปีลมหอมโชยเบาๆไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงาในกระจก มีเพียงเสียงระฆังที่ดังขึ้น3 ครั้ง เหมือนคำอำลาของใครบางคน ที่หลุดพ้นในที่สุด